สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับ ส่งงานครับ คันนี้นะครับเป็น TOYOTA VIOS นะครับทำการอัปเกรดนะครับ ติดตั้ง projector BI-VOX 3.1 Pro นะครับ พร้อมบลาด fix start นะครับวงแหวน BM Style นะครับ Devil Eye ตาฟ้านะครับ พร้อม LED ตัดหมอกนะครับ เรามาดูแสงกันครับ ไฟหรี่ครับ ครับไฟหรี่นะครับวงแหวน BM Style พร้อมนี่ครับ Devil Eye ตาฟ้าฉ่ำๆเลยนะครับ ตัดหมอก LED นะครับ ต่ำครับ สูงครับ projector ทุกตัวนะครับ จากทางร้านเป็น bi-xenon นะครับ สูงต่ำในตัวมาดูแสงหน้ารถนะครับ แสงเข้มๆนะครับ cut off คมๆเลยนะครับ สูงครับ โอเคครับ ดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับ สูงครับ โอเคครับ ความสว่างนอกและในตัวรถนะครับ สว่างไม่ต่างกันนะครับ ทางร้านมีห้องตั้งไฟระดับมาตรฐานนะครับ สนใจติดตั้งชิ้นงานดีๆเนียนๆนะครับ ติดต่อได้ทางเพจ Facebook นะครับ BT Premium Auto Xenon ทุกสาขาครับ ให้บริการติดตั้งชิ้นงานโดยทีมงานช่างหมีนะครับ ขอบคุณครับ